สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยครับประกับของ TZM นะครับผมก็คือ YAMAHA TZM นะครับ ผมจะเอามาใส่โซนิกนะครับผมพร้อมกับนี่ครับ สายระฆังทองนะครับก็คือแปลงใส่พวกคาบูเดตคาบูเอ็นโปนะครับผมก็คือเขาแปลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับก็ผมสั่งใน Shopee เหมือนกันนะครับก็คือผมสั่ง ประกับนะครับแล้วก็ลองถามเขานะเขาบอกเขามีสายระฆังทอง ก็เลยให้เขาจัดมาให้เลยนะครับก็คือแบบ แบบพร้อมประกอบเลยนะครับ โอเคครับ ก็ ชิ้นส่วนที่จะเห็นนะครับต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นพวกปลอกแฮนด์แล้วก็ประกับนะครับผมปลอกแฮนด์นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้เป็นปลอกแฮนด์ ด้านซ้ายนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลอกแฮนด์ด้านขวา นี่ครับ นี่นะครับ นี่เขาก็ นี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็คือพร้อมใส่ได้เลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับเพื่อนๆ นี่ด้านขวานะครับ ส่วน ประกับ ที่เพื่อนๆจะเห็นนี้ครับก็เป็นประกับพวกประกอบเขาแยกชิ้นมาให้นะครับ นี่นะครับ มันเป็นชิ้นนี้เป็นพลาสติกนะครับผม ชิ้นนี้พลาสติกนะครับ ประกับตัวนี้อันนี้เป็น เหล็กนะครับเพื่อนๆ อันนี้ คล้ายๆเหล็กครับเพื่อนๆดูมันแข็งนิดนึงครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กนะครับ นี่ ประกับ TZM นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับเพราะว่าผมต้องการให้สาย คันเร่งนะครับมันอ้อมหน้าไมค์นะครับผมก็คือให้มันอยู่พาดหน้าไมค์นะครับมันจะอยู่ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยครับประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เอานี่ สายคันเร่งที่เขา เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ มันก็จะเข้าร่องของมันพอดีเลยนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนกับว่าเขาทำมาตรงรุ่นเลยนะครับ พร้อมประกอบเลยนะครับผม เราไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะครับ มาถึงก็ใส่ได้เลย นี่ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ตัดภาพไปตอนที่ผมประกอบประกับนะครับผม ว่าจะประกอบยังไงนะครับไปดูได้เลยครับโอเคต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆก็คือว่าตอนเราประกอบนะครับ เราก็เอานี่ครับปลอกเร่งนะครับผม ใส่เข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาตัว ชิ้นส่วนตัวบนนะครับตัวนี้นะครับของประกับนะครับผม ประกบเข้าไปนะครับเพื่อนๆให้อยู่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาประกบตัวล่าง มาล็อกไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มัน ขยับนะครับผมนี่ครับ มาล็อกไว้เราหมุนนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็เอาประกบ กันนะครับให้มันเท่ากัน นี่นะครับ นี่นะครับเราก็ประกบให้แน่นนะครับนี่ เราใช้น็อตนะครับ2ตัว ล็อกลงไปครับ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาไอ้ตัว ประกบตัวบนนะครับผมมาประกบเข้ากับ ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ตอนที่เราประกบนะครับผมเราต้องเอา สาย คันเร่งที่เราเตรียมมานะครับ เนี่ยใส่เข้าไปในร่องนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วเอาเหล็ก ก็ตามล็อกมาเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ล็อกเอาแผ่นนี้ครับตัวบนนะครับล็อกไปได้เลย แล้วก็ใช้น็อต2ตัวนะครับขัน นี่ครับ ขันประมาณนี้นะครับนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเอาสายนี่ครับมันประกบ นี่นะครับประมาณนี้เลย ไอ้ตรงนี้มันก็เดี๋ยวรอเราใส่ไอ้ ชิ้นส่วนปั๊มบนอีกทีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมประกอบประกับนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับองศาสายนี้ให้อยู่ ทิศทางไหนคือทำได้เลยนะครับอันนี้ส่วนสายคลัตช์เมื่อกี้ผมก็ลองใส่ไปดูนะครับ ก็ นี่ครับ เดินมาเรียบร้อยแล้วครับสายคันเร่งสายคลัตช์อะไรนะครับก็คือรอ ใส่พวกคาบูแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับประกับนะครับผม โอเคครับก็ถ้าดูเต็มคันนะครับณตอนนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ ใกล้จะสมบูรณ์นะครับแต่ว่าผมก็บอกไม่ถูกนะครับว่าเมื่อไหร่ แต่ก็นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ หม้อน้ำก็ประกอบแล้ว ประกอบหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เหลือ คาบูเลยครับหลักๆแล้วก็ชุดไฟเบอร์ ปั๊มเบรกตัวหน้า บนแล้วก็ล่างเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเนี่ยสายมันก็ จะลกๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ก็ตอนนี้ก็เหลือ เอาคาบูมาใส่ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ